ตรวจสภาพครับพี่น้อง นี่ของแท้ครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งครับ เบรกอยู่ดีมากครับคันนี้ เอาไปลูกค้าเบิ้ง หมุนครับหมุน นี่ เบรกอยู่ดีขนาดวะพี่ นี่อยู่ครบทุกล้อเลยครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้มากครับ หมุนนี่แล้วครับหมุนนี่แล้ว ได้การ เบรกครบทุกล้อครับคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ หัวหน้าบอกว่าสภาพสมบูรณ์มากครับเดิมๆทุกอย่างหมดคันนี้ สวยดำสามมิตรด้วยครับ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับคันนี้นี่ สุดจัดครับ นี่ อย่างรอเลยพี่น้อง เดิมๆแบบนี้หายากครับ นี่ เดินหอบเลยครับเร่งบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลย เสียง ภาพสมบูรณ์เลย มีแค่นี่ครับฝาข้างฝาข้างครับแผ่นแผ่นข้างเนี่ยที่ผุครับนี่นะ รีวิวตรงๆเลยแต่นอกนั้นสวยหมดครับ สวยเดิมทุกอย่างคัสซีดี ช่วงล่างเทพๆเลยครับ ล่างเนียนๆเลย นี่บอกเลยว่าสุดจัด หัวก็เดิมบางครับ นี่ยังไม่ได้ล้างครับ กลับมาตากฝนมาครับ จัด ตอนนี้มาต่อภาษีครับภาษีมันจะหมดอายุครับก็เลยมาต่อไว้ ป๋าเหลาบอกว่า เรา ซื้อรถมาเราขายไม่ได้เราก็วิ่งงานครับวิ่งงานตัวเอง ก็เลยมาต่อภาษีไว้ให้เรียบร้อยครับคันนี้ สภาพสมบูรณ์มากครับ ลูกพี่ก็กำลัง เช็คสภาพ เช็ค จี พี เอส ให้ครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับเนาะ เพื่อความเรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปจะได้ไม่ต้องมา กังวลว่าเออมันภาษียังไงแบบไหนครบไหมไม่ครบ เราต้องทำให้เรียบร้อย เหยียบอย่างเดียวเลยลูกพี่เราเนี่ย โอ้โหฟังแค่เสียงก็โหดเกินครับบบบบบบเลยครับ อ่ะหมุนอีกรอบครับดูล้อหน้าครับ นี่อยู่สุดเลยว่ะ สุดจัดเลยครับพี่น้อง อ่ะนี่ เช็คให้ครบครับ ลูกพี่บอกขออีกรอบครับเดิมมากครับดู กองดักนงดักน้ำคันซี สวยสวยจัดอ่ะคันนี้ เอฟ ซี นี่ดำสามมิตรนะครับบริษัทสามมิตรมอเตอร์ของแท้เลยครับ คันนี้เดิมๆเลย นี่ นี่ แม่นแตกระเบียข่อยเหยียบแห้งจากจะไหน ยางดีด้วยครับคันนี้ยางได้เลยใช้ได้เลย ใครได้ไปวิ่งดินก็ได้ครับวิ่งอ้อยก็ดีครับผมได้ทุกอย่างเลยคันนี้ สภาพครบแอร์เย็นนะครับเพลงดัง อันนี้ ภายในสวยๆ รีวิวให้ดูเลยครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาครับผมรับซื้อครับใครมีสภาพแบบนี้ ผมชอบครับยุคเก้าสิบเบ้ยยุคใดบ่รู้เลยครับพี่น้อง หูแตะว่าข่อยมัก สุดจัดเลยครับ นี้เรามากัน สองสามคนครับผม เดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในแผงข้างประตูครบเลยครับ เดิมบางมากครับดู เดิมบาง ภายในเรียบๆเงาๆครับ เดี๋ยวถามว่าโมมีเบาะขาดครับ สวยๆทั้งนั้น ลำสามมิตร แล้วสีรีวิวยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาถาม น้องก่อน เอ่อสำหรับน้องว่าคันนี้พอใช้ไหมครับ พอใช้
เหลือใช้ค่ะ
ฮะ
เหลือใช้ไม่ใช่พอใช้เหลือใช้เลยแหละ
เหลือใช้เนาะ เออเหลือใช้น้องบอกว่าเหลือใช้ครับ สุดจัดเลยพี่น้อง
ได้จนเหลือ
ใช้จนเหลือ ผมชอบมากครับชอบเสียงนิ่มแล้วขับดีอันนี้รถวิ่งดีมาก
เบรกทีหัวสั่น
เบรกหัวทิ่มเลย อันนี้ ใช้ได้เลยครับ ก็
พร้อมใช้งานตรวจสภาพ
ใครได้ไปนี่คือคุ้มเลยครับเราตรวจสภาพเรียบร้อยครับใครได้ไปคือโอนได้เลยครับโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลยก็ส่งภาษีเต็มนะครับนะอันนี้ ภาษีเต็มเอกสารครบทุกอย่าง ก็ ทีแรกผมก็กะว่าจะมเจ็ดเก้าไว้นะอันนี้นะแต่ว่า พอดี เอ่อผมจะวิ่งงานก่อนครับก็เลยว่าต่อภาษีดีกว่าครับนะมเจ็ดเก้ากับต่อภาษีไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันหรอกเพราะว่ามเจ็ดเก้าก็คือแจ้ง แจ้งเกิดใหม่ได้ทุกจังหวัดครับภาษีเต็มก็โอนได้เหมือนกันทุกจังหวัดเหมือนกันครับนะ ตามประเพณี ครับ ก็อยู่ที่ขนส่งบุคคลชัยครับอันนี้ อ่ะโอเคครับก็เสร็จวิธีครับไหนเล่มครับนี่ เอกสารครบครับเล่มทะเบียนเต็มคันนี้
พร้อมโอนค่ะ
พร้อมโอนครับ เดินทางกลับบ้านครับอันนี้ เจน้ำบอกสบายสบายครับสไตล์ ป๋าเหลานี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ปีนขึ้นปานว่าปีนต้นไม้วะ
ไป กลับบ้านเฮาเด้อ ง่ายครับ
ร้อย
เราส่งภาษีติด จี พี เอส เรียบร้อยครับ ไปเอาโอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ต้องขอลำลากันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเราชมคลิปต่อไปเด้อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ